สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆคอเป็นหนังนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่อง The Equalizer 3 ครับผม หรือว่าชื่อภาษาไทยคือมัจจุราชไร้เงาภาค 3 ครับ เชื่อนะว่านี่น่าจะเป็นหนังแอคชั่นที่หลายๆ คนรอคอยนะฮะสำหรับการกลับมาครั้งนี้เรียกว่าเป็นหนังแอคชั่นที่ภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยมันมากแล้วก็ทำมาตรฐานไว้ดีค่อนข้างดีเลย มาภาคนี้นะครับผู้กำกับของเรื่องเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมนะครับอังตวนฟูกัวนะ จาก 2 ภาคแรกมากำกับเหมือนเคย มาครับมารีวิวกันดีกว่านะครับ รู้สึกยังไงกับภาค 3 นะครับ เอาแบบตรงๆเลยปะรีวิวรู้สึกยังไงรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ผมค่อนข้างผิดหวังเล็กๆนะ เพราะว่าการโปรยของภาค 3 นี้นะ ถ้าสังเกตเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของเดนเซลวอชิงตันกับบทโรเบิร์ตแมคคอลนะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนน่าจะคิดว่าภาค 3 น่าจะเป็นภาคที่ปิดท้ายแล้วก็เดือดที่สุดแอคชั่นมันที่สุด แล้วก็แบบทิ้งทวนแบบสะใจอะไรอย่างนี้แน่เลย แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ คือเนี้ยผมบอกกันเลยนะว่าผมเนี่ยถามว่าภาพรวมผมชอบไหม ผมยังรู้สึกชอบเล็กๆ แต่ก็รู้สึกน่าติเยอะเลยหนึ่งเลยนะครับ เรื่องสำคัญเลยคือเรื่องฉากแอคชั่นครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรานับฉากแอคชั่นในภาค 3 นี้นะถามว่ามีเยอะไหมโอ้โหแม่งโคตรน้อยเลยครับ แต่มาตรฐานเนี่ยจริงๆทำดีนะทำดีมากครับ ทุกฉากที่โรเบิร์ตแมคคอลฆ่าคนหรือว่ากำจัดศัตรูเนี่ย ผมว่ามันก็ยังดูดุเดือดดุดัน มันรุนแรงแล้วก็สะใจนะครับ ผมว่าภาคนี้ทำดีกว่าภาคที่แล้วด้วยซ้ำแต่ที่มันมารู้สึกว่ามันจืดจางแล้วก็ทำให้ภาคนี้ความดีมันลดลงไปเลย น่าจะเป็นบทเรื่องครับ ผมว่าภาคนี้ปัญหาของผมเลยในการดูนะ น่าจะเป็นบทเรื่องแบบเต็มๆ เพราะว่าเล่าเรื่องเนี่ยโอ้โห น่าเบื่อมากกอไก่ล้านตัว คือน่าเบื่อแบบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นหนังภาค 3 จากหนังแอคชั่นที่ภาคแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยแบบไม่คาดคิดนะว่ามันจะเปี้ยง มาภาค 2 เนี่ยก็ดีอยู่แต่มาตรฐานตกนิดนึง แต่ภาค 3 เนี่ยผมไม่นึกว่าหนังเกรด B นะทั้งที่ไปดูทุนสร้างเนี่ยงบประมาณก็ไล่เรี่ยกันเลยนะครับ3ภาคไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณเฉลี่ย70 ล้านดอลนะแต่ภาคนี้ทำไมมันออกมาแบบโอ้โหแอคชั่นแบบน้อยซะเหลือเกินแล้วศัตรูนะฮะน่าผิดหวังมากศัตรูในภาค 3 เนี่ยไม่ได้มีความใกล้เคียงแล้วก็มีความแบบให้เป็นศัตรูที่แบบพอฟัดพอเหวี่ยงกับพระเอกเลยครับทั้งที่ภาค 3 เนี่ยเราจะได้เห็นนะถ้าใครดูแล้วเนี่ยเนาะโรเบิร์ตแมคคอลแกไปอาศัยอยู่ที่อิตาลีนะครับทางตอนใต้คืออิตาลีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเจ้าพ่อนะแต่ในเรื่องเนี่ยพี่โรเบิร์ตแมคคอลแกทำให้แบบว่าทั้งลูกน้องทั้งลูกพี่กลายเป็นลูกไก่ในกำมือเลยครับฆ่าแต่ละคนง่ายดายอย่างกับผักป่าไม่มีใครสามารถทำอะไรโรเบิร์ตแมคคอลได้เลยนอกจากตอนเริ่มแรกผมขอพูดเลยแล้วกันมันจะมีลูกของมาเฟียที่แม่งแอบยิงหลังโรเบิร์ตแมคคอลสร้างความบาดเจ็บให้กับโรเบิร์ตแมคคอลนั่นแหละทั้งเรื่องพระเอกบาดเจ็บแค่ตอนเริ่มแรกแค่นั้นเอง <laughs> ไอชิบหายเก่งทั้งเรื่องแต่แม่งโดนเด็กน้อยหลอยหลัง อาจจะคิดว่าไม่ได้เป็นอันตรายมั้งโดนยิงแบบบาดเจ็บเลยช่วงแรก หวังว่าเยอะเหมือนกันนะ หวังว่าพระเอกของเราน่าจะลำบากอะไรมากกว่านี้หน่อยแหละมันชิลไปหน่อยอ่ะดูอย่างจอห์นวิกดิ skill scale level อ่ะของตัวโกงเนี่ย up ขึ้นทุกภาคอ่ะแล้วยิ่งนะ ฉากเปิดตัวที่โรเบิร์ตแมคคอลเนี่ยบุกไปรังมาเฟียอิตาลีที่ซิซิลีอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าไปฆ่าแม่งยกแบบกลุ่มอ่ะจนลูกพี่ก็โดนฆ่าเพื่อไปเอากุญแจอะไรบางอย่าง โอ้โหเปิดมาก็เดือดแล้วอ่ะผมก็หวังว่าภาคนี้แม่งสุดแน่ แต่ที่ไหนได้ครับ หลังจากนั้นน่ะ จืดจาง แบบแทบจะทั้งเรื่องเลย ไม่มีกราฟช่วงไหนที่แบบว่ารู้สึก peak เลย อาจจะมีช่วงท้ายๆที่แบบไคลแม็กซ์ซึ่งไคลแม็กซ์นี่ก็จืดชิบหายเลยนะ ไปบุกเจ้าพ่ออิตาลี รู้สึกว่าจะชื่อวินเซนต์อะไรอ่ะไอเนี่ยมันโมโหไงที่พระเอกเนี่ยไปฆ่าน้องมัน มันก็เลยไปบุกหมู่บ้านที่พระเอกอยู่ เพื่อหวังจะเก็บพระเอกเฮ้ยใครเป็นคนฆ่าน้องกู ขู่ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พระเอกเนี่ยตามไปเก็บถึงบ้านเลย ไม่ต้องรอให้มาบุกอีกรอบโอ้โหเก็บโคตรง่ายเลยนะฮะคือแบบมันง่ายไปหน่อยอ่ะผมไปดูคะแนนวิจารณ์ของต่างประเทศเนี่ยถ้าเอาแบบเว็บหลักๆที่ผมดูประจำก็น่าจะเป็น Rotten Tomato อะไรอย่างเงี้ยกับ IMDb แปลกใจเหมือนกันว่า Rotten Tomato เนี่ยคะแนนสดดีกว่าทุกภาคนะแต่ความรู้สึกผมว่าภาคนี้แม่งชอบน้อยที่สุดนะสำหรับผมนะปูโคตรนานไคลแม็กไม่สุดนะครับแถมในเรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยลงล็อกยังไงไม่รู้ผมว่ามันน่าจะให้อารมณ์ประมาณว่าโรเบิร์ตแมคคอลเนี่ยกำลังอยากจะวางมือจัดๆมันเป็นตั้งแต่ภาค2แล้วใช่ไหมแล้วในภาคนี้เขาก็เหมือนได้ที่ที่จะอยู่ละอยู่ที่อิตาลีแล้วก็ในหมู่บ้านที่เงียบสงบเจอแต่ชาวบ้านชนบทที่เป็นมิตรกับเขาอะไรเงี้ยเขาอยากจะอยู่ที่นี่แต่ดันเจอมาเฟียที่แบบว่าขวางหูขวางตาพี่แกก็เลยแบบจัดการให้เลยอะไรอย่างงี้เนื้อเรื่องมันก็เลยแบบจืดๆไปหน่อยครับมันเลยไม่แบบไม่น่าสนใจเท่าภาค1ภาค2ภาคนี้น่าจะแบบจบสงบสุขสักทีแหละนะที่บ่นไปไม่ใช่อะไรนะมันภาค3แล้วครับมันครบไตรภาคมันน่าจะแบบลงแบบสุดจริงๆอะไรจริงๆนะค่ายหนังน่าจะจัดเต็มไปเลยกักจัดเลยว่ะคือได้คะแนนนะผมน่าจะให้ไปที่ ขอให้แบบตามใจผมเลยแล้วกันผมให้5เต็ม10แล้วกันผมชอบน้อยที่สุดเลยจะถามว่ารังเกียจหรือว่าไม่ชอบเลยไหมก็ยังนะผมว่าในเรื่องมันก็ยังมีเสน่ห์นะครับอย่างที่ผมชมนะตอนแอคชั่นนี่เท่มากนะลุงเดนเซลวอชิงตันนี่คืออายุ68จะ70แล้วยังเข้าฉากคิวบูได้แบบว่าดุดันแล้วก็ไม่เกรงใจใครเลยนะถ้าไปเทียบกับจอห์นวิกนี่ไม่แพ้น้องจอห์นวิกเลยนะฮะคืออยากให้ลุงเนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกับจอห์นวิกแล้วเจอกันเหมือนกันอยากรู้ว่าใครเก่งกว่าใครภาคนี้นี่ลุงแกจะง่ายไปหน่อยแล้วก็ฉากจับเวลาที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เป็น iconic ของแกก็ได้ใช้แค่ครั้งเดียว อาจจะกลัวคนดูเบื่อหรือเปล่านะก็เลยกลายเป็นแบบว่าปิดตำนานนักฆ่าจับเวลานักฆ่าโฮมโปรไปแบบจืดๆนะสำหรับผมนะฮะ เฮ้ยเสียดายเหมือนกันครับผมเสียงปืนเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดุดันนะแต่เสียดายมากเลยเดินเรื่องช้าครับเดินเรื่องช้าที่สำคัญเลยนะฮะอีกเส้นเรื่องที่แบบว่าใส่เข้ามาก็จะเป็นนักแสดงอย่างดาโกต้าเฟนนิงไงนางน่ารักนะผมไม่ได้เห็นนางแสดงหนังผมไม่ได้ดูหลายปีแล้วว่ะโตไวมากนะครับตอนนี้29แล้วนะฮะเผลอแป๊บเดียวเส้นเรื่องนี้นางมาเหมือนมาสืบเรื่องราวของ เจ้าพ่อค้ายามาเฟียอิตาลีจริงๆมาสืบหาฆาตกรที่ฆ่าพวกมาเฟียอิตาลีภาคนี้พระเอกแม่งฆ่ามั่ว <laughs> เหมือนแบบเป็นฆาตกรแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะแต่ก็แบบว่ายัดยาให้พวกมาเฟียจังไรเหมือนกันนะพระเอกกูก็ประมาณนี้ครับส่วนประเด็นที่น่าสนใจคุยสปอยเล็กๆน้อยๆมีอะไรที่น่าสนใจไหมเนี่ย น่าจะเป็นผมว่าเอาจริงเนี่ยก็มีสิทธิ์ไปภาค4นะหนังก็ปลายเปิดนะครับเพราะวินเซนต์เนี่ยเจ้าพ่ออิตาลีก่อนตายเนี่ยตระกูลของเขาเนี่ยเห็นบอกว่ามี5ตระกูลนะครับแล้วมันก็บอกด้วยว่าลูกน้องกูจะตามล่าฆ่ามึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกพระเอกใช่ไหมดังนั้นในเรื่องราวถ้าอีก4ตระกูลมันรักวินเซนต์เนี่ยมันอาจจะตามแก้แค้นให้ก็ได้แต่ดูแล้วแม่งมันไม่น่าจะรักกันนะมันมีบทสนทนาที่ลูกน้องพูดอีก4ตระกูลอาจจะมองว่าเป็นศัตรูกันในการแข่งขันธุรกิจมืดก็ได้ไม่ได้รักกันอะไรมากแต่เห็นผมไป search ข่าวดูนะเขาก็บอกว่าอาจจะทำเป็นเรื่องราวย้อนวัยสมัยที่โรเบิร์ตแมคคอลยังเป็นวัยรุ่นอยู่ถ้าเป็นวัยรุ่นมาแสดงเนี่ยเดนเซลวอชิงตันก็ไม่แน่แสดงกันแล้วล่ะน่าจะเปลี่ยนนักแสดงเป็นวัยรุ่นเรื่องราว spin-off ก่อนที่จะมาเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหนังมันก็จะเล่นมุกนี้ส่วนใหญ่ถ้าหนังดังๆหลายๆภาคไม่รู้เล่าอะไรแม่งเล่าย้อนหลังซะเลยก็อาจจะเป็นไปได้ครับผมประเด็นที่น่าสนใจตอนแรกเราก็จะสงสัยเว้ยเพราะพระเอกแม่งบุกไปทำอะไรแก๊งมาเฟียอิตาลีมึงเข้าไปหากุญแจอะไรใช่ไหมถึงกับฆ่ายกครัวอ๋อปรากฏว่ามันมาเฉลยตอนจบนะครับว่าพระเอกเนี่ยต้องการช่วยเพื่อนของเขานะครับที่เกษียณแล้วแล้วโดนแบบแฮ็กเงินไปเงินเกษียณเลยโดนขโมยไปหมดเลยซึ่งพระเอกแกเนี่ยสืบว่าเจอไอ้พวกมาเฟียอิตาลีที่ตอนต้นเรื่องนั่นแหละมันแฮ็กเงินไปนะครับแกก็เลยไปที่บ้านของไอ้มาเฟียนี้เลยไปบุกไปฆ่าเขาเลยเพื่อไปเอากุญแจเนี่ยไปเปิดตู้เซฟแล้วก็เอาเงินเนี่ยจำนวนเงินตามที่โดนขโมยไปเนี่ยเอาไปคืนให้เพื่อนฝากให้กับเอมม่าที่ดาโกต้าแฟนนิงแสดงอ่ะไปคืนให้นั่นแหละครับแต่หลายคนอาจจะงงเว้ยบุกไปทำไมอ๋อไอ้เหี้ยมาเฉลยตอนจบเก่าชิบหายลุงเดนเซลแม่งก็ยังเก๋าเหมือนเดิมจริงๆนะฮะบทแกยังเท่เหมือนเดิมฮะในเรื่องนี้เท่ตลอดแบบคือใครเป็นแฟนเดนเซลอ่ะผมว่ากรี๊ดเรื่องนี้เพราะว่ามันมีแต่ฉากเท่ๆฉากแกแบบเก๋าอ่ะฉากที่ผมชอบที่สุดใน เรื่องนี้นอกจากฉากเปิดตัวแล้วที่ไปบุกฆ่ามาเฟียเนี่ยน่าจะเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยหมั่นไส้ รู้สึกว่าจะเป็น น้องชายของไอ้วินเซนต์อ่ะผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรที่มันตัด skinhead อ่ะที่มันไปกร่างกับคนหมู่บ้านที่พระเอกอยู่อ่ะแล้วมันจะไปจับสารวัตรมาซ้อมในร้านอาหารพระเอกมันนั่งดูสังเกตการมานานแล้วมันโมโหทนไม่ไหวแล้วก็ไอ้ skinhead มันก็มาหาเรื่องด้วยพระเอกเลยสั่งสอนจับหักนิ้วจิ้มนิ้วแบบว้า แบบไล่ออกจากร้านแล้วก็ไปฆ่านอกร้านโหดชิบหายลุงแม่งเก๋ามากเลยอ่ะโคตรชอบมากเลยฉากนี้เล่นกับใครมาเล่นกับโรเบิร์ตแมคคอยเฮียไม่รู้จักซะแล้วนะไอ้พวกมาเฟียลูกกระจอก <laughs> โหดจัดสิ่งที่ขาดไปนะถ้าจะวิจารณ์สำหรับผมอ่ะวินเซนต์เจ้าพ่อมาเฟียอิตาลีอ่ะอยากให้มันเป็น มวยมี skill มากกว่านี้หน่อยอุตส่าห์เป็น last boss อุตส่าห์ถึงขั้นขู่ผบ.ตร.ให้ไปสืบหาคนที่ฆ่าน้องมันอ่ะเอาแบบตัดนิ้วอ่ะชิบหายทำผบ.ตร.ได้อ่ะแม่งโหดไม่ได้มาเฟียอิตาลีอ่ะแต่แม่งมีแค่อำนาจไงไม่มีแม่งฝีมืออะไรเลยนะฉากที่น่าตบกระโหลกวินเซนต์ตัวโกงมากที่สุดนะครับที่ดูแล้วไม่ make sense นะหลังจากมันตามหาคนฆ่าน้องมันใช่ป่ะมันก็บุกไปที่หมู่บ้านที่พระเอกอยู่ที่กบดานซึ่งถ้าพระเอกไม่โผล่มาเนี่ยมันจะฆ่าสารวัตรตำรวจนะครับมันจับมาแบบกลางเมืองเลยแล้วพระเอกเนี่ยก็มามอบตัวนะชูปืนสองมือแล้วก็แบบว่าเอ้ยปล่อยเข้าไปอะไรเงี้ยจับกูไปฆ่าที่อื่นอะไรเงี้ยซึ่งจังหวะนั้นน่ะวินเซนต์ถ้ามึงยิงพระเอกนะให้ลูกน้องสั่งยิงเก็บไปเลยตายห่าแล้วพระเอกไม่ได้ยืนมาถึงจบเรื่องหรอกพระเอกก็ไม่ได้เป็น The Matrix สามารถหลบลูกกระสุนได้อะไรได้นะนั่นแหละมึงมัวลีลาเองไงจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเอามือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอไว้จะได้ประจานถ้ามึงฆ่าใครนะมึงโดนประจานแน่อะไรเงี้ยมาเฟียมันช้าไปหน่อยคิดช้าชิบหายมึงแค้นถ้าเป็นแบบคนจริงๆอ่ะแค้นจริงๆอ่ะมึงฆ่าน้องกูเห็นปุ๊บมึงเป็นคนฆ่าใช่ไหมยิงแล้วนะมาเฟียน่าจะสั่งยิงแล้วนี่ว่าแต่ลีลาไอ้ห่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวเรื่องนี้ก็บ่นเยอะหน่อยนะเพราะว่าผิดหวังผมอยากให้มันดีกว่านี้ว่ะภาค3ทั้งทีนะครับใครคิดต่างยังไงได้นะชอบมากๆก็บอกได้ไม่ชอบก็บอกได้รีวิวให้กี่คะแนนลองบอกกันเข้ามาดูก่อนจะไปเนี่ยผมขอฝากอีกช่องด้วยนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังผมเอาไว้ไลฟ์สดดูซีรีส์สตรีมมิ่งแล้วก็รีวิวเลยในช่องนั้นนะครับเป็นหนังอนิเมะอะไรเงี้ยผมรีวิวที่ช่องนั้นไปตามดูกันได้นะครับฝากติดตามด้วยไปกดติดตามหน่อยนะครับไว้เจอกันรีวิวหนังเรื่องหน้าครับบ๊ายบาย